เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวโกฮัง Future หรือว่าเจ้าโกฮังอนาคตนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นซูเปอร์ไซยันโกฮังได้นั่นเองนะครับผมซึ่งในเวลาที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นี้เนี่ย ทางฝั่งเกม Dragon Ball Legends เนี่ยก็ได้ปล่อย Legends Limited โกฮังอนาคตออกมาเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตัวนั้นเนี่ยมีความเฉพาะตัวอย่างเด็ดขาดนั่นก็คือแขนด้วนนั่นเองนะครับผมแต่ basically แล้วมันก็คือตัวเดียวกันกับเจ้าตัวนี้นั่นแหละนะครับผมก็คือ art ท่าไม้ตายอะไรนี่คือเหมือนกันนะเอาไปเทียบกันได้เลยนะครับผมโอเค ส่วนเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเรามาไล่ดูไปทีละอย่างเลยนะครับเริ่มต้นจากพลังผู้นำมันก่อนนะครับผมเป็นผู้นำในประเภทสายสัมพันธ์ศิษย์และอาจารย์นะครับผมแล้วก็ลูกครึ่งไซยันนะครับคีสาม เอช พี แตกบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Defense บวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นการบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อย่างนะผมชอบ เอช พี Attack มากสุดนะฮะเพราะฉะนั้นผมชอบ Lead Skill โดยเฉพาะเป็นผู้นำประเภทไฮบริดเนี่ยมีตัวให้เล่นเยอะอยู่แล้วนะครับผมในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผม Explosive Barrage เพิ่มพลัง Greatly Less Defense นะครับผมหนึ่ง turn แล้วก็ตีระดับ Immense ใส่ศัตรู ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการบวก Defense ให้อย่างมหาศาลถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็แน่นอนว่าดูท่าทางมาสายตัวแท้งกันนะ ในส่วนของ Passive Skill นะครับผมมี Attack Defense ตั้งต้นมาให้อย่างละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมลด damage ที่จะได้รับถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ลงมาเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเลือดต่ำๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่โคตรแท้งได้อย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะหลังยิงท่าไม้ตายออกไปนะฮะเพื่อนในประเภทสายสัมพันธ์ศิษย์และอาจารย์นะครับผมก็จะได้คีบวกหนึ่ง Attack Defense บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมหมายความว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีบวกคีให้ตัวเองบวก Attack Defense ให้ตัวเองอีกมากกว่าที่มันบอกให้ตั้งต้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแต่ก็เป็นตัว sup ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับสามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับผมเมื่อเข้าเงื่อนไขที่กำหนดนะครับผมซึ่งเงื่อนไขที่ว่านั่นก็คือนะครับผมเลือดมากกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับผมเมื่อมีเพื่อนที่ชื่อว่าทรังอยู่ในทีมนะครับผมทั้งคิดแล้วก็ทั้ง จี ที ไม่นับนะซึ่งก็น่าจะเป็นทรังอนาคตซะเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละนะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ turn ที่ สี่ เป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมหมายความว่าส่วนใหญ่ก็มีโอกาสแปลงร่างได้ในด่านสั้นด่าน Super Battle Road เอยด่านยาวนี่ก็มีโอกาสแน่นอนแปลงได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วนะครับแปลงได้ง่ายมากเลือดมากกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์น่ะแต่กระนั้นนะครับผมก็เป็นการแปลงแบบ auto นั่นเองเราไม่สามารถควบคุมได้ก็ถือว่าอาจจะเป็นข้อเสียสักเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราไม่อยากแปลงร่างก็มีอยู่ทางเดียวเลยฮะนั่นก็คือพยายามอย่าใส่ทั้งเข้าไปในทีมนั่นเองนะครับผมก็ไม่ต้องใส่ทั้งก็จบแล้วก็ไม่ได้แปลงง่ายๆเลยถ้าใส่ทั้งก็แปลงถ้าไม่ใส่ทั้งก็ไม่แปลงแค่นั้นแหละส่วนพลังเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมตัวนี้ปลดเดินกระดานหนึ่งทางนะครับผมก็ใส่คลิใส่นู่นใส่นี่เพิ่มมาสักนิดหน่อยนะครับผมแต่เอาจริงถ้าเกิดว่า จะเดินทางสายเบิ้ลก็ได้นะครับผมตัวนี้สายเบิ้ลก็ดีนะครับเพราะว่าถ้านับในส่วนของการแท้งเนี่ยร่างแรกเนี่ยถ้าเกิดตีไม้ตายสองรอบเนี่ยมันก็จะทำให้เพิ่ม defense อย่างมหาศาลเป็นโคตรตัวแท้งที่ดีได้แบบอย่างหมดจดแน่นอนนะครับผมหรือว่าจะเอาในส่วนของ critical ก็ได้นะครับผมเอาจริงถ้าเป็นผมตอนนี้ถ้าผมจะอัพตัวนี้ต่อนะฮะผมก็จะไปทางสาย critical ต่อนั่นเองนะครับเพื่อให้ damage มันเด็ดขาดไปเลยนะเป็นตัวที่ตีแรงใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ในส่วนของ Link Skill ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาอย่างเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งสองร่างนะฮะก็อยู่ในหลาย cat มากมายเล่นได้ทั้งหมดเลยนะฮะ Bond of Master นี่แน่นอนเป็นผู้นำนะครับไฮบริดก็เล่นได้ดี Future เล่นได้ดี Android Cell Saga ก็เล่นได้นะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทีมที่น่าเล่นจะเป็นทางฝั่ง Future Android Cell Saga นะครับผมแล้วก็ไฮบริดไซยันเนี่ยเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับ Goku Family ก็พอไหวนะครับแต่ว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ค่อนข้างเยอะอยู่ Super Saiyan ก็พอได้แต่ก็ไม่ดีกว่านะฮะ Transformation Boost ก็พอได้แต่ไม่ดีกว่า All Struggle นี่ก็ ทีมมันมีตัวละครน้อยอยู่แล้วจะเอาตัวนี้ใส่ก็ได้นะครับแต่มันก็ อีกเหมือนกันนะครับผมเพราะนั้นส่วนใหญ่เล่นในทีม Future Hybrid Android Cell Saga กับ Bond of Master and Disciple ถือว่าเป็น ทีมที่ดีสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมในส่วนของการแปลงร่างนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนหลายอย่างเลยนะครับผมหลังจากที่เปลี่ยนแล้วแปลงร่างแล้วนะครับก็จะเป็นการ stack attack แทนนั่นเองนะครับผมหมายความว่าถ้าตีเบิ้ลต่อจาก attribute เดิมเนี่ยมันก็ stack attack เพิ่มได้อีกซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกันนะครับผมใครจะเดินสายเบิ้ลก็แล้วแต่เลยอันนี้นะครับหรือจะใส่ equip เพิ่มเบิ้ลให้เขาก็ได้นะในส่วนของ passive skill ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเหลือแค่ attack ตั้งต้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมลด damage ที่จะได้รับไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบอัตโนมัติเลยไม่ต้องมีเงื่อนไขเรื่องเลือดไม่ต้องมีเงื่อนไขเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับผมหมายความว่าไว้พึ่งพาการลด damage แทนนะครับแต่อย่างไรก็ตามจะมี cri บวกหนึ่งและ Attack Defense เพิ่มให้อีกอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อจำนวนเพื่อนในประเภทนะครับผมสายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์ที่ตีกันอยู่ใน turn เดียวกันนะครับผมหมายความว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมี Attack Defense ตั้งต้นอยู่แล้วนะครับเป็นร้อยประมาณบวกร้อยสามสิบตีสักประมาณร้อยสามสิบกว่าๆนะครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มจากเพื่อนให้อีกนะครับผมอีกตัวละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่ง Defense ก็จะสูงสุดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่รับไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใน turn ที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสามารถที่โคตรดีเลยเป็นตัวโคตรแทงอีกหนึ่งตัวแถมยังสามารถเพิ่ม Stack Attack ได้อย่าง Infinite ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีทั้งรุกและรับเลยนั่นเองนะครับผมความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะครับผมสามารถเบิ้ลการโจมตีไม้ตายได้เมื่อเจอกับศัตรู Android นั่นเองนะครับผมนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่ใส่ Additional เพิ่มขึ้นไปนะครับผมก็เลยกะว่าจะไปทาง cri ต่อเพราะถ้าเกิดเจอกับศัตรู Android เนี่ยผมคงไม่ลังเลที่จะใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปในทีมอย่างแน่นอนนะครับผมในส่วนของ Link Skill ผมก็ฟาร์มเต็มมานะครับมีการเปลี่ยนลิงก์เป็น Super Saiyan กับ Golden Warrior สักเล็กน้อยนะครับผมโอเคเรามา test กันนะครับผมในทีม Bond of Master and Disciple ของเขานะครับผมและแน่นอนว่าก็มีโกฮังมาอีกแล้ว มันลิงก์กันได้พอสมควรนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วคู่ลิงก์ทางจิตวิญญาณของเขานะครับผมก่อนแปลงร่างนะฮะก็จะมีหลายตัวเลยนะครับผมแต่ว่าหลังแปลงร่างเนี่ยก็แน่นอนว่าจะเป็นเจ้าโกฮังตัวนี้ที่สามารถกลับมาเฉิดฉายเล่นได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซูเปอร์ไซยันทรังก็แปลงร่างแล้วก็พอได้อยู่นะ เจ้าตัวนี้ก็ลิงก์กันได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มี synergy ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมก็ใส่วาโดสมาเพื่อเพิ่ม output ในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นมาอีกนะ Attack Defense นี่ก็บวกได้หลายอย่างนะ เพราะว่าโดสเนี่ยบวกให้ Bond of Master and Disciple นะครับ Sibling Bond ด้วยซึ่ง มันก็มีหลายตัวที่ใน Bond of Master and Disciple มี Sibling Bond ด้วยเหมือนกันนะ ส่วน Universe หก กับ Realm of God ก็ช่างมัน เพราะฉะนั้นก็จะบวกได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมโอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ ในด่าน Infinite Dragon Ball History นะครับ เจอกับพวก Android เพราะฉะนั้นตีเบิ้ลแน่นอนนะครับผม โอเค อันนี้เป็น turn ที่ สอง นะครับ ผมว่ามาเริ่มต้นดูก่อนเลยนะ ตอนนี้ผมใส่ Equip Defense ขึ้นมานะครับทำให้เขา Defense สูงขึ้นมาอีก แล้วก็จะเพิ่มขึ้นได้อีกหลังจากยิงไม้ตายนะครับ มันก็จะตกอยู่ที่ราวๆประมาณแสนสี่แสนสามประมาณนี้นะครับผมโอเค ลุยเลย ส่วนโกฮังนะฮะตัวนี้ผมอยากเลี้ยง turn ไว้ก่อนเพราะฉะนั้นผมจะให้ตีอ่าไม้ตายไปด้วยนะครับ ให้เจ้าดรเกโรมันดูดซับพลังกลับเข้าไปนะหนึ่งล้านเก้านะครับผมสำหรับตัวที่ปลดหนึ่งทางแล้วเป็น Dokkan Fest เก่าๆผมถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเออถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้หวือหวาหมาเห่าอะไรมาก เพราะหนึ่งก็คือเป็นตัวที่เป็นสาย support นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำ damage ได้ดีขนาดนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะเออเล่นในทีมหลักๆได้นะครับ สามารถแบบทำทีมเอ่อ Bond of Master หรือว่าทีม Hybrid Saiyan ที่มี category ควบกันอยู่เนี่ย แล้วก็ทำ damage output ได้ดีได้กับเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว sup แบบว่าที่ตีได้แรงนั่นเองนะฮะ โอเค มานะครับผมใน turn นี้ โอ้โหทั้งแปลงร่างแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราส่งโกฮังอนาคตออกไปก่อนแล้วกันนะ จริงๆ ทีมนี้มันเป็นทีมที่ค่อนข้างแบบมีความโหดเหี้ยมอำมหิตในหลายทางเลยนะ เพราะว่าลิงก์มันค่อนข้างดีมากนะครับผมมันจะ support อะไรกันอีกโอกาสที่เราจะแบบว่าหลีกเลี่ยงการไม่ใช้ไม้ตายนี่เป็นเรื่องยากมากทีเดียวเลยนะ เออ ยังไงก็เหมือนจะต้องใช้ไม้ตายไงไม่รู้อะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับผมวันนี้จะเป็น turn ที่ สาม และ turn ที่ สี่ อันนี้ได้แปลงร่างแล้วนะครับผมแปลงร่างอย่างง่ายดายเลย ขอแค่มีทั้งเอาง่ายๆคือถ้าไม่อยากแปลงร่างไม่ต้องใส่ทั้งจบ ถ้าแปลงร่างยังไงมีทั้งก็แปลงแน่นอนนะครับเพราะไงเลือดต้องมากกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์สักจุดหนึ่งของการเล่นอยู่แล้วอะนะเออโอเค มีวาโดสมาด้วยนะครับผมก็ดูนะฮะได้ลิงก์สามลิงก์กับโกฮังนะครับผมอืมโอเคโอเค แต่ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ได้ถึงสี่ลิงก์มีโคจัสเมนต์ติดมาให้อีกหนึ่งอันนะครับผมอืมผมว่าอย่างนี้โอเคกว่านะเพราะฉะนั้นเอาโกฮังไปยืนข้างหน้าแล้วกัน โกฮังไม่ต้องรีบตีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Attack Defense ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือมี Bond of Master and Disciple ทั้งครบหมดเลยนะครับผมก็เลยได้ในส่วนของ Defense เพิ่มมาด้วยนะครับ ก็เหมือนจะน้อยกว่าเดิมนิดหน่อย แต่มันอย่าลืมว่ามันมีในส่วนของการตัด damage ที่จะโดนไปเลยนะครับผมอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งมันดีมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็อืม Attack จะประมาณเท่าไหร่กันเชียวนะ ตีมันมันต้องเพิ่มพลังโจมตีได้เรื่อยๆอีกนะ สองล้านสี่นะครับผมแล้วก็ยังสามารถ stack เพิ่มไปได้อีกเรื่อยๆนะครับก็มีตัว support อย่างบาโดสอยู่ด้วยนั่นเองนะฮะก็เลยทำให้เจ้าตัวนี้นี่มันก็สามารถที่จะตีได้แรงพอสมควรขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะอืม จากตัวละครที่เป็นตัวทำการ support นะครับผมตอนนี้เนี่ยพอแปลงร่างแล้วก็จะเป็นสายที่แบบว่าเอาเพื่อนมา support ตัวเองแล้วก็ตีแรงขึ้นนะแล้วก็อย่างที่เห็นทำไมตายเดียวกับเจ้าโกฮังใน Dragon Ball Legends เลยนะฮะ อืมท่าเดียวกับ แอล เอฟ เลยแล้วก็แปลงร่างอีกแล้ว <laughs> ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้เลยการที่เราแบบเป็นข้อเสียนะผมว่าแบบคือถ้าตัวนี้เอาจริงๆนะผมบอกเลยนะตัวนี้เป็นตัวที่โคตรเก่งโคตรเก่งเลยนะฮะเก่งมากเก่งหลายทางมากๆถ้ามันสามารถแปลงร่างได้ตามใจตัวเองมันจะเป็นตัวละครที่สุดยอดมากๆเลยแต่คือมันสามารถเอามาลิงก์กันสองตัวไงตัวที่แปลงกับไม่แปลงอะแต่เป็นแบบนี้คือมันยังไงมันก็ต้องแปลงทั้งสองตัวอยู่แล้วป่ะวะเออมันเลยลำบากทีเดียวนะ โอเคเพราะลิงก์ทรังสองตัวก็ได้ลิงก์เท่ากันนะครับนั่นก็คือสี่ลิงก์นั่นเองนะครับก็ได้ประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นโกฮังอนาคตเหลืองจะลิงก์ได้เยอะสุดๆเลยเดี๋ยวค่อยดูกันนะฮะโอเคอันนี้ก็จะมี Bond of Master บวกให้ตัวเองเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการที่จะเจออะไรได้เลย <laughs> ยังไงก็จะต้องยิงแรงๆนะครับผมโอเคนั้นทรังไปเลยสิบลูกแต่ไงก็น่าจะเลี่ยงแต่ตรงโกฮังนี่แล้วล่ะนะครับผมตัวเพื่อนนะครับสองล้านนะครับผมอ่าตัวเพื่อนนี่อ่า ลิงก์สิบหมดเลยเหมือนกันนะแต่ว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ควรจะต้องปลดสักทางให้ได้ถึงจะเริ่มมีความเก่งอะไรอะไรในตัวอยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดอย่าง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังถือว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะน่าหยิบเท่าไหร่นะครับผมยังไม่ถือว่าเป็น top pick เพราะว่าการแปลงร่างอัตโนมัตินี่แหละส่วนหนึ่งเนี่ยมันทำให้มันแบบมันแย่ลงมาเยอะการแปลงร่างบ้าทำให้ฉันดูแย่เนี่ยโอเค ได้ครบเกือบครบทุกลิงก์นะครับติดแค่ Cold Judgment อย่างเดียวนะผมส่วนเจ้าตัวนี้ได้ครบทุกลิงก์ไปเลยซะงั้นนะซึ่งตอนนี้มันก็เฉิดฉายขึ้นมาเยอะนะอืมแต่ก็อย่างว่าแหละดูดีมันเป็นตัวแท้งนี่ไม่แท้ง <laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> ส่วนตัวเรานะตอนนี้ก็ defense อยู่เท่านี้นะครับผมขาดตัว sup ไปน่าจะเป็นเลขที่แท้จริงซะมากกว่าแต่ผมว่า ยังไงก็รับไหวเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าจะโดนไม้ตายหรือเปล่านะครับผมถ้าโดนไม้ตายนี่คือมันโคตรแท้งเลยนะฮะโดนไม้ตายนี่คือโคตรแท้งเลย ดูแล้วกันนะครับจะมีไม้ตายจากไหนหรือเปล่านะครับตอนนี้ตีไปถึงสองล้านแปดแล้วนะเพิ่งจะ turn ไม่เท่าไหร่เองอ่ะคือในเกมยาวเจ้าตัวนี้ก็สุดท้ายจะไปตกอยู่แถวสี่ห้าล้านซึ่งโอเคอาจจะเก่งช้าหน่อยนะครับผมแต่ว่านี่พอ เจอกับ Android แล้วมันเบิ้ลไงมัน auto เบิ้ลคือถ้าเจอ Android อ่ะไม่ต้องสืบไม่ต้องคิดเลยฮะหยิบเจ้าตัวนี้มาเลยถ้าเกิดจะจัดทีมอะไรเอามิชชั่น mission อะไรได้นะครับใส่เข้ามาให้ครบเลยนะครับแล้วยังมี เบิ้ลจากในส่วนของเอ่อ Hidden Potential อีกตีสามล้านเข้าไปแล้วอ่ะตัวผมอ่ะคือปลดหนึ่งทางมันจะโคตรดีขึ้นมาเลยครับดีแบบดีเยอะมากแต่ถ้าเป็นตัวที่ยัง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือยังไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แล้วดันหลบไม้ตายด้วยโคตรเทพสมเป็นไอ้นี่นะสีม่วงนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะแต่เอาจริงๆอ่ะก็ยังไม่ค่อยน่าใช้อยู่ดีอ่ะเดี๋ยวดูมันโดนเบาก็เบาโดน สามหมื่น ตัวแท้งอะไรเนี่ยโอ้โหอย่างกากเลยนะโอ้ เจอต่อให้เจอสีแดงก็คือมันจะอากากอะไรขนาดนั้นโอเคครับตัวเพื่อนนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีลิงก์ที่เกือบครบเหมือนเดิมนะฮะซึ่งก็ดูดีทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะโดนอะไรเท่าไหร่นะครับขอโดนไม้ตายหน่อยได้ไหมอยากสัมผัสอยากสัมผัสไม้ตายจากตัวเพื่อนนะครับผม defense อยู่ที่ประมาณเท่านี้เองนะอืมซึ่งก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมีลด damage ที่จะได้รับอย่างสูงส่งอยู่แล้วนะเออในส่วนของร่างแปลงนี้เอาจริงเป็นตัวที่หวังพึ่งเรื่อง damage ได้ดีทีเดียวเลยแหละตีแรงกว่าทั้งมาแล้วตัวผมตอนนี้ทั้งดาวลุงสู้ไม่ได้สองล้านสี่เลยนะครับผมแล้วยังสามารถเพิ่มขึ้นไปได้อีก ลด damage ที่จะได้รับนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะฮะในการเล่นกับทีมแบบว่าไฮบริดเวลาเจอกับพวกแก๊งแบบ Android อย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงใน Super Battle Road อืมก็เหมือนจะเจอกับ Android อยู่นะเออมีแบบด็อกเตอร์เกโลใช่ไหมเออนะฮะตอนนี้มันก็เลยตีเบิ้ลรัวๆนั่นคือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะเอาเขาไปเล่นอย่างหลากหลายเนี่ยคุณก็อาจจะต้องอัพ attribute เบิ้ลเอาเองแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะเล่นเฉพาะทางแบบผมเนี่ยที่มีตัวละครเยอะนะฮะคนที่มีตัวละครเยอะเนี่ยพอมีตัวละครที่มันเล่นเก่งได้หลายตัวปุ๊บเราจะเลือกใช้ตัวละครเฉพาะกับเวลาเจอกับศัตรูเฉพาะทางเท่านั้นจะดีกว่ามากๆเลยโอเคนี่ก็จะได้ลิงก์เกือบเต็ม <laughs> ได้ได้เกือบเต็มแล้วไม่ถึงกับเต็ม แต่ขอโดนไม้ตายหน่อยได้ไหมสัมผัสไม้ตายมากเลยอ่ะเออไม่ได้สัมผัสไม้ตายเลยนะฮะให้ตายเถอะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับผมก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรมาก ทั้งดาบดิเกนี่เก็บหมดนี่ก็น่าจะตีมันสี่ล้าน <laughs> โหดมาก โดนสิบเอ็ดโอเคสามล้านสองไปแล้วนะครับก็ stack ไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองย้ายทีมเขาไปดู synergy กับทีมอื่นดีกว่านะว่าแบบเหมาะจะเล่นกับลักษณะอื่นด้วยหรือเปล่านะในสายที่อาจจะเป็นตัว sup อย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวดูดิจะโดนไม้ตายหรือเปล่ามีอะไรทิ้งท้ายไหมสำหรับทีมนี้ เรียงเขาให้นะครับท่าเดียวกันเลยไม่โดนแรงแรงตัวผมมันเก่งตัวผมมันเก่งเพราะมันลิงก์สิบด้วยมันเลยโคตรเก่งนะฮะเดือดมากโอเคเดี๋ยวไปดูทีมอื่นกันดีกว่านะฮะ โอเคครับผมอีกทีมนึงนะครับผมเราจะมา test กันกับทีมไฮบริดไซยันนะครับที่แบบว่าไม่ไม่เอาแบบไม่ต้องให้มันแปลงอ่ะจะให้เขาทำหน้าที่เป็นตัว support ให้กับตัว Ultimate Gohan นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือยืนข้างกันเป็นคู่ลิงก์ทางจิตวิญญาณให้กันแค่นั้นแหละฮะเป็นตัวคอยประคองให้กับ Ultimate Gohan อีกตัวหนึ่งเพราะว่า Ultimate Gohan ดันไม่อยู่ในประเภท Bond of Master and Disciple นะครับผมนั่นคือข้อเสียอย่างใหญ่หลวงนั่นเองนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยสลับโกฮัง Ultimate มานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยอืม defense ก็ปาไปเยอะมากเลยนะครับเพราะว่ามีตัว support อย่างโกฮัง High School อยู่นะฮะก็เป็นคู่ที่ยืนแล้วน่ากลัวมากนะครับผมอย่างที่บอกไปนะฮะตอนนี้สามทางเนี่ยมันเล่นได้ดีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตัวเดียวเนี่ยมันก็จะ defense ไม่ได้สูงขนาดนี้หรอกนะแล้วผมใส่ Equip Defense ห้าร้อยขึ้นไปด้วยไงเออผมอยากให้มันมันแบบว่า ทำการแบบ defense ถึกๆหน่อยอ่ะไปให้สุดในทางการ defense ไปเลยนะครับส่วนการ attack เนี่ยคือกะไว้ว่าเดี๋ยวไปเล่นกับเจอพวก Android เอยแล้วก็เดี๋ยวกะว่าแบบเออก็ ไปเล่นเฉพาะทีมเอยที่มันต้องใช้มันจริงๆอะไรเงี้ยนะไม่ได้กะจะมาหยิบใช้บ่อยนะครับ damage ตั้งต้นก็เลยดูไม่ค่อยเยอะแยะเท่าไหร่ซึ่งโดยรวมนะพอใช้ไปใช้มามีเจ้าตัวนี้อยู่นะมันเป็นตัวละครที่เก่งเลยนะครับเพียงแต่ว่าทีมที่จะให้ลงมันเนี่ยกับเงื่อนไขพลังของมันเนี่ยติดขัดบางอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยการที่จะต้องให้ตัวละครมา บังคับแปลงร่างโดยที่ไม่สามารถกดเป็น active เองได้เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่นะครับผมเป็น restriction ที่ กีดกันความเก่งของตัวละครนี้ไปหลายอย่างเลยทีเดียวนะเออน่าเสียดายเลยทีเดียวโอเคโกฮัง Ultimate นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ โคตรจะเก่ง แต่ดันนะครับผมที่จะไม่ค่อยมีคู่ลิงก์ที่ดีให้กับเขานะครับจนตอนนี้ถึงตอนนี้เนี่ยตัวละครที่ลิงก์กันได้ดีมากสุดจริงๆเนี่ย ไอโกฮังม่วงนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวนั้นนะโกฮังอนาคตม่วงนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเลยนะฮะเออมีแค่ตัวมันเองอ่ะลิงก์ด้วยกันเองนะครับส่วนทีมวิธีการจัดทีมมันเนี่ยก็คือเอาไอตัวเขียวในตัวหนึ่งแปลงไอตัวหนึ่งไม่แปลงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็หาอีก rotation หนึ่งหาตัวไฮบริดไซย่ามายืนคู่กันซึ่งเอาจริงๆเราก็สามารถจัดให้เจ้าโกฮังอนาคตไปยืนคู่กันกับเจ้าทรังอะไรสักตัวหนึ่งก็ได้นะเออทรังสีเขียวก็ได้นะพอแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซยันก็ยังลิงก์กันดีอยู่ สามสี่ ลิงก์นะฮะประมาณนี้นะครับผมถือว่ายังเล่นด้วยกันได้ดีอยู่ ส่วนโกฮังอันนี้ผมจะย้ายไปอยู่กับเขานะครับเพราะว่าให้ไปยืนข้างกันตัวหนึ่งแล้วกันเอาตัวเพื่อนนะครับตัวเพื่อนดาวลุงนะครับโหดมาก <laughs> ตัวเรานี่เก็บไว้ก่อนนะฮะโอเคมี support สองตัวนะครับผมนี่ใส่ในทีมไฮบริดนะฮะก็เลยดูดีมีราศีนะครับผมเมื่อกี้นี้มีเจ้าโกฮังตัวนู้นนี่คอยบวก defense ให้กับตัวละครในทีมอีกนะมันก็เลยถือว่าแบบก็เป็นถือว่าเป็นสอง support ได้แหละมั้งเนาะอืมนะฮะตอนนี้ก็จะตีเหมือนเหมือนเดิมแหละทางโจมตีอ่ะมันไม่ดีขึ้นมาเท่าไหร่เลยนะมันก็เท่าเท่าเดิมอยู่ดีนะครับแต่มันจะเป็นเรื่องของการลิงก์การประคองทีมโดยรวมมากกว่านะครับซึ่งเอาจริงตอนนี้ถือว่าเปิด turn มาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออเพราะว่า Ultimate โกฮังไปอยู่ข้างกันนะครับแทนที่จะมาอยู่ใน rotation แยกกันไปซะหนึ่ง สองแล้วก็จบแล้วนะอืมก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่แถวนี้ตลอดไม่ได้แปลงร่างด้วยไม่มีโอกาสแปลงร่างนะครับมายืน sup อย่างเดียวนะครับโอเคครับผมมายืนประคองกันกับ Ultimate โกฮังกันแล้วนะครับผมซึ่งก็ลิงก์กันได้ดีถึงสี่ลิงก์อย่างที่บอกเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นคู่แบบว่าที่เอามายืนข้างกันทางจิตวิญญาณได้ดีนะครับโดยที่ไม่ต้องมา support เลยหรอกนะฮะร่างแปลงก็ไม่ได้แปลงแล้วตอนที่ defense ไปถึงแสน แสนสี่เลยเหรอเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องนะครับมีตัว sup มีลิงก์ all in the family นะครับผมที่มันบวก defense เพิ่มเข้าไปอีกนะฮะอือหือถ่ายแล้วถือว่าเบื่อวังอลังการมากนะครับแต่ดู Ultimate โกฮังเราก่อนดีกว่าแล้วกันนะฮะมันตีแรงนะครับตัวเพื่อนนะครับเป็นตัวดาวลุงนะครับ defense ก็สูงอยู่แล้วด้วยโหยิ่งบวกกันเข้าหนักเข้าไปอีกถึงบอกเลยมันมันเลยจะน่าเล่นในลักษณะที่ว่าทำแบบเนี้ยคือถ้าคุณชอบที่จะใช้โกฮังเอ่อ Ultimate สีเขียวนะครับหนึ่งในตัว ที ยู อาร์ ที่ดีที่สุดในเกมเนี่ยคุณก็ไม่พลาดที่จะหยิบใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคู่ลิงก์ทางจิตวิญญาณกันได้ดีนะครับแล้วก็ต่อให้แปลงร่างก็ตามเนี่ยก็ยังลิงก์กันได้ดีอยู่ประมาณสามลิงก์มั้งเออก็ไม่เลวร้ายนะครับอืมตีก็อยู่ประมาณนี้ไปพึ่งพลัง support เอาส่วนเอาง่ายๆคือมันเป็นยืนประคองให้โกฮังอ่ะทำให้โกจนกว่าโกฮังจะสามารถแบบกดแปลงร่างได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวลองกดแปลงร่าง Ultimate โกฮังใน turn หน้าเลยดีกว่านะ turn นี้เดี๋ยวเราข้ามกันไปก่อนโอเคครับผมมีตัว support หนึ่งตัวนะครับแต่ว่ามันเอาไป support Ultimate โกฮังอย่างเดียวไงฮะ Ultimate โกฮังจะแข็งแกร่งได้กันถึงขนาดไหนนะครับผมน่าสนใจมากนะครับมีตัวคอยประคองให้นะครับเออคือเอาจริงโกฮัง Ultimate มันไม่ต้องการใครประคองหรอกมันประคองคนอื่นเขาครับมันเป็น the แบกนะครับแต่เอาจริงเราก็จะสามารถหาตัวมาช่วยลิงก์เพิ่มได้ไงเออนั่นคือที่สำคัญนะครับหาตัวมาช่วยลิงก์เพิ่มนะฮะสำคัญมากนะฮะคือมันควรจะเก่งเพิ่มด้วยลิงก์สักนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้ก็ยังสี่ลิงก์เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ยังมี All in the Family ที่เป็นลิงก์บวก Defense นะครับก็ทำให้เอาง่ายๆคือในทีมนี้มันมีตัวละครที่แบบว่าอาจจะติดขัดนิดนึงในเรื่อง link skill ถ้าใส่เจ้าตัวนี้ลงไปแม้ว่าจะไม่ได้บวกพลังให้อย่างเต็มที่แต่ก็สามารถเป็นตัวลิงก์ที่ดีให้กันได้มันก็ฟังดูน่าเศร้านะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเลยเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ใน tier ที่สูงเท่าไหร่นะครับผมมันก็กลางกลางนะครับกลางเก่ากลางใหม่ยังไงไม่รู้นะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่ในมาจินบูซากะด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้โดนบวกส่วนตอนนี้โกฮัง Ultimate นี่ defense ไปถึง สามแสนหกหมื่น แล้วการ์ดการโจมตี คือแม่งโกงเวอร์แล้วอะตอนนี้เอาแล้วไม่ได้ไม้ตายด้วยรู้สึกนะฮะเพราะว่ามันไม่มีลิงก์ในส่วนนี้นะครับก็ช่างมันนะครับคืออย่างที่เห็นนะฮะคือคือ มันก็เล่นได้แหละมันก็เล่นได้แหละเออเลือกลูกแก้วดีแล้วกันนะครับเลือกลูกแก้วให้ดีกว่าผมแล้วกันนะฮะมาดู Ultimate โกฮังตีเท่าไหร่กันดีกว่านะฮะ มีตัวช่วยนะครับห้าล้าน Ultimate โกฮังดาวลุงโคตรโคตรเก่งอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้คือตอนนี้เรามีซูเปอร์ไซยันโกฮังอนาคตสีเหลืองแล้วนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวสีม่วงนะครับผมที่สามารถแปลงร่างได้มันแล้วในอนาคตเนี่ยจะมีโกฮังอนาคตออกมาอีกหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะกังขากันสักนิดนึงนะครับจะเป็นตัวไหนได้ดีอาจจะเป็น แอล อาร์ ก็ได้นะที่มามาลิงก์คู่กัน แอล อาร์ โกฮังอนาคตหรือว่า แอล อาร์ ทรังอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็อาจจะน่าจะแบบที่เป็นโกฮังกับทรังอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะมี what if ออกมาสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่าต้องรอคอยกันต่อไปนะครับเพราะตอนนี้ยังก็ยังเป็นเรื่องของทีมที่มันยังค่อนข้างจะพูดยากในการจัดอยู่นะและเรื่องของการแปลงร่างอีกที่หลังจากการแปลงร่างแล้วเนี่ยมันก็ต้องแยก rotation กันไงมันไม่สามารถยืนใน rotation เดียวกันได้เหมือน Ultimate โกฮังนึกออกไหม Ultimate โกฮังมันสามารถกด Active Skill เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมอยากจะแปลงก็แปลงนะครับไม่แปลงก็ยืนคู่กันไปจะเอาตัวหนึ่งแปลงอีกตัวไม่แปลงก็ได้สุดยอด rotation อย่างดีซึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าโกฮังอนาคตม่วงตัวนี้เนี่ยมันสามารถกดแปลงได้มันจะเป็นตัวละครที่โคตรดีเลยผมว่าหลายคนน่าจะเข้าใจนะครับผม โอเคนะครับผมและนี่ก็คือการรีวิวโกฮังอนาคตนะครับผมซึ่งเอาจริงๆผมชอบตัวละครนี้มากนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะได้ใช้เจ้าตัวนี้ในหลายๆทางเนี่ยผมก็พยายามจะใช้ซึ่งแน่นอนนะครับมีดีอีกสุดๆเลยนะก็คือการเล่นใน Super Battle Road นั่นเองนะครับเพราะว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ไม่แย่นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดแปลงร่างได้เนี่ยมันก็ได้รับการลด damage ที่ได้รับอย่างทันทีเลยคือจะไปเล่นในทีมไฮบริดก็ได้ถ้าไปเล่นในโกคู Family ก็ไม่ได้แปลงชัวร์ๆอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าไม่มีทรังนึกออกไหมก็ไปเล่นในโกคู Family ก็นับเป็นตัวแท้งไปลุ้นจังหวะตกให้กับเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีมันก็จะเป็นตัวที่โคตรแทงได้ดีหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถ support ให้กับทีมโกคูบ้านโกคูเนี่ยโกคู Family เนี่ยมันมี Bond of Master and Disciple ส่วนใหญ่มันก็เป็นโกฮังนะซึ่งบางตัวก็ไม่มี <laughs> อย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยแปลกๆหน่อยเสียดายที่แบบหลายๆตัวน่าจะติดอยู่ใน cap สายสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์นะแต่นั้นไม่ติดนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการรีวิวโกฮังนะครับผมก็ถือว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ดูทีมที่จะเอาเขาลงให้ดีนะครับสามารถเล่นในเกมสั้นได้แน่นอนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่นในด่านโกคู Family Super Battle Road ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมบอกกันได้ว่าโกฮังตัวนี้เป็นยังไงในความคิดของทุกคนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ